ต้นกล้วยพันธุ์อะไรใครรู้ช่วยบอกที ออกลูกเยอะมาก ต้นจะออกเหลืองๆแดงๆลำต้นสูงใหญ่ยาว ก้านจะเป็นออกแดงๆชมพู ตอนนี้ตัดลงมาแล้วนะครับ เพราะว่ามันเอ็นไปฝั่งดินเขาแล้วกลัวมันล้ม มันก็ยังแก่ไม่จัดหรอกเหลี่ยมยังอยู่เลยนะครับ ก็นับดูประมาณ10หวีได้นะครับ แต่ว่าแต่ละหวีหนึ่งเนี่ยโดยเฉพาะหวีนี้20ลูกได้นะครับ แล้วก็หวีที่สองเนี่ยน่าจะ30ลูกนะเยอะมาก ได้ตั้งแต่นี่มาถึงนี่เลยหวีที่สองเนี่ยส่วนหวีท้ายๆก็จะน้อยหน่อย คือหวีหนึ่งเนี่ยประมาณ20ลูกได้หนึ่งหวีเนี่ยก็คือเยอะมากนะครับโดยเฉพาะหวีนี้เกิน20พันอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้เราก็ชำแหละออกมาหมดแล้ว ทั้งหมดมีกี่หวี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12หวี แต่มีพิเศษอยู่หวีหนึ่ง
50
หนึ่งหวีมี50เท่าไหร่นะ52บ่
51 ลูก
51ลูก คือหวีนี้เป็นหวีที่สองอันนี้หวีแรกประมาณ20ลูกหวีที่สอง51ลูก
เล็กต่าง
ไม่ได้ตัดต่อนะครับ นี่ครับอันเดียวกันหมดเลย
ก็หันดูสิหันถ่ายฝั่งนี้ก็ได้
นี่ นี่นะครับ12หวี หวีใหญ่สุด52ลูก หวีสุดท้ายกี่ลูกนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11ลูกที่พอนับได้ไอ้พวกนี้ไม่นับ นะ เดี๋ยวพาดูหวีที่สองของเราอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวหาว่าเอามาเสียบนะครับ ดูชัดๆนะครับอันเดียวกันนะครับ อันเดียวกันทั้งยวงนะครับ ไม่ได้ตัดต่อนะครับ <laughs> ไม่ได้ตัดต่อนะครับผมใหญ่มาก52ลูกนะครับรับประกันโดยไอ้ตูดเสือ